ค้นพัฒนาที่นู่น Made in Korea แต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เขาดูแลผิวคนไทยมายาวนานกว่า 25 ปีอะค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยคนไทยบินไปทำผิวเขาเยอะทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็คลินิกเขาก็จะรู้สภาพผิวของคนไทยดีว่าคนไทยมีผิวยังไงนะคะ แล้วก็หลังการศัลยกรรมหรือหลังการที่ทรีทเมนต์เนี่ยคนไทยต้องการรับการบำรุงยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำสกินแคร์จากที่เกาหลีมาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะเพื่อสภาพอากาศเมืองร้อนค่ะ
ถ้าถาม
ค่ะ
ภาพรวมปีนี้เป็น
네, 다음 질문은 원장님 답변 부탁드릴게요. 일단 그 올해 바노바기에 대해 어떤 이미지로 나오는 건지
네?
올해 그 바노바기에 대해 제품이 나 뭐 다 얘기하셔도 될 것 같습니다.
제품들.
바노바기 제품이요? 일단 올해 나온 것 중에 빌킨과 행사를 했기 때문에 빌킨에 대해서 이제 말씀을 드리면 오렌지 컬러의 제품이 하나 나왔죠. 빌킨이 딱 오렌지 느낌이잖아요. 성분도 사실 저희가 주요 성분 중에 빌킨을 생각해서 blood orange라고 하는 거기서 추출물을 얻을 정도로 이번에 그 Bright and Built란 제품은 정말 빌킨을 생각하며 준비했습니다.
ถ้าเป็นในภาพรวมของปีนี้นะคะ อย่างแรกพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก่อนเลยนะคะ ก็คือตัว premium mask ที่เป็นสีส้มนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเราพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อให้เหมาะกับคุณบิวกินนะคะซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเรานะคะ โดยใช้ส่วนผสมนะคะ ก็เหมาะกับคุณบิวกินเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสารสกัดมาจาก blood orange นะคะ ซึ่งก็คือเป็นหรือว่าส้มสีเลือดที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะ ก็เลยมีการพัฒนามาร์คสูตรนี้ขึ้นมานะคะ เป็นมาร์คตัวใหม่ของปีนี้เลยค่ะ
네.
네, 원장님도
뭐.
이게 제품에 대해 뭐 다른 제품이라도 얘기해 주셔 도
아, 제품 잘 몰라. 다른 얘기 하자.
<laughs> 그럼 네, 바노바기에 대해
2025년은 바노바기에도 굉장히 중요한 해고요. 특히 이제 태국 현지에 빌킨을 모델로 사용하는 만큼 더더군다나 저희가 태국 사람들 피부에 맞는 제품을 더 선별해서 제품화하도록 더 노력하고 있습니다.
แน่นอนนะคะ ในส่วนของสุดท้ายนะคะ ปีนี้ก็คือเป็นปีที่สำคัญมากๆของ BANOBAGI นะคะ ก็ได้พรีเซนเตอร์อย่างคุณบิวกินด้วยนะคะ แล้วก็ทาง BANOBAGI นะคะ ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาแล้วก็คิดค้นนะคะมาร์คหรือว่าผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ๆ หรือว่ามาร์คอื่นๆนะคะ ที่เหมาะกับผิวของคนไทยโดยเฉพาะนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
하나만 제품 두 개 더 할게요.
เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
그리고 저희가 이번에 낸 제품 중에 skin booster 마스크가 있습니다. 오랫동안 저희 젤리 마스크를 사용했는데요. 젤리 마스크가 가격이 약간은 비싼 게 있어서 제가 태국 분들이 좀 뭐랄까 부담 없이 구입할 수 있는 마스크로 피부과에서 가장 많이 쓰는 피디알엔과 엑소좀을 넣어서 정말 좋은 가격대에 정말 제대로 만든 제품이 skin booster 마스크입니다. 많이 사랑해 주시면 감사하겠습니다.
สุดท้ายนะคะ ขอฝากมาสก์ตัวใหม่นะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Skin Booster Mask นั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะมาสก์ตัวดังของ BANOBAGI ก็คือตัว Jelly Mask นะคะ แต่ว่า Jelly Mask อย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันดีเหมือนกันว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ คนไทยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะแพงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการคิดค้นสูตรนะคะ ตัวใหม่ซึ่งก็คือ Skin Booster Mask นะคะ มีส่วนผสมของ PDRN แล้วก็ Exosome นะคะ ซึ่งเป็นตัว Skin Booster ที่ใช้เยอะมากๆในคลินิกที่เกาหลีนะคะ ยังไงก็ฝากตัวมาสก์ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
คุณบีค่ะ
ค่ะ
ได้น้อง Bbillkin มาเป็นพรีเซนเตอร์ยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะคะที่น้องแบบว่าเขาเรียกว่าแบบคลิกกับแบรนด์ด้วยน้องก็แบบพอติดต่อไปน้องก็บอกว่าคือน้องใช้ BANOBAGI อยู่แล้วนะคะแต่พูดออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็อาจจะใช้ไม่บ่อยเหมือนตอนนี้ แต่ตอนนี้ใช้ everyday จริงๆ ก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ว่า BANOBAGI is my everyday นะคะ แล้วก็เพลงของน้องตอนนั้นก็มีเพลงอะไรนะ Mr. Everything ใช่ไหมเราก็แบบเอามาเป็นคอนเซปต์ของ BANOBAGI is my everyday แล้วก็เป็นที่มาของการ เขาเรียกอะไรนะ การร่วมงานกันระหว่าง BANOBAGI แล้วก็บิวกิ้นค่ะ
สุดท้ายฝาก หน่อยแล้วกันนะคะ
ฝาก
ค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ BANOBAGI ถ้านึกถึงมาสก็จะนึกถึง BANOBAGI แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จะบอกว่า BANOBAGI ทำแค่มาสหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ยังไม่มีวางขายนะ อาจจะวางขายประมาณเดือนหน้าก็จะเป็น toner pad ค่ะ ก็จะเป็นชื่อเต็มๆว่า Everyday Toner Pad เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี 2 สูตรด้วยกัน คือเป็นเจลลี่จะเด้งดึงเด้งดึง เหมาะสำหรับผิว whitening นะคะ ที่ต้องการความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวกระจ่างใส pad ของเราจะไม่เหมือนคนอื่น คุณหมอคัดสรรมาให้แล้ว จะเด้งดึงเด้งดึงเราก็เรียกว่า Everyday Jelly Pad แล้วส่วนถ้าใครเป็นสิวผิวมันนะคะ ก็จะเป็น gauze pad เพราะมันมีความโปร่งสบาย ความเป็น gauze pad เนี่ยพอเราไปทำแผลอะไรเงี้ยเขาจะใส่ผ้าก๊อซใช่ไหมคะ มันจะมีความ clean อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีตัว everyday gauze pad ขึ้นมาก็ฝาก toner pad ไว้ด้วย ซึ่งทางน้องบิวกิ้นก็เป็นคนแรกที่ได้ใช้มาก่อนหน้านี้สัก ไม่นานนะคะ แล้วก็วันนี้ได้เอามาแจกให้กับคนที่มาในงานด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ